นักเรียนคะสำหรับวิทยาศาสตร์ในวันนี้นะคะ เราจะไปทำความรู้จักในเรื่องของทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่นักเรียนควรทราบ ซึ่งได้แก่ ทักษะการสังเกตและการลงความเห็นข้อมูลค่ะ การสังเกตคือการใช้ประสาทสัมผัสอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือมากกว่าหนึ่งอย่าง เพื่อบอกลักษณะของสิ่งต่างๆ ส่วนการลงความเห็นข้อมูล คือการอธิบายสิ่งที่สังเกตได้ โดยใช้ความรู้และประสบการณ์เดิม เรามาดูตัวอย่างในเรื่องของการสังเกตกันนะคะ จากภาพนักเรียนพอจะบอกครูได้ไหมคะ ว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ใด เก่งมากค่ะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ สถานที่แห่งนี้คือสนามเด็กเล่น ซึ่งเราก็สามารถสังเกตได้จากสิ่งที่เรามองเห็นนะคะ นั่นก็คือเรามองเห็นลานทรายกว้างๆนะคะ แล้วก็มีเครื่องเล่นใช่ไหมคะ ต่างๆมากมายเลย แล้วก็มีเด็กกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน เราก็สามารถตอบได้ใช่ไหมคะว่านี่คือสนามเด็กเล่น แล้วถ้าคุณครูถามนักเรียนว่าเด็กผู้หญิงที่เล่นชิงช้าอยู่มีผมสีอะไร นักเรียนก็สามารถหาคำตอบได้โดยการสังเกตจากภาพ ซึ่งจะได้คำตอบว่าเด็กผู้หญิงที่เล่นชิงช้าอยู่ มีผมสีส้มนั่นเองค่ะ จากการสังเกตรูปภาพสนามเด็กเล่นข้างต้น นักเรียนพอจะบอกครูได้หรือไม่คะว่า เราใช้ประสาทสัมผัสใดในการสังเกตตัวอย่างข้างต้น ถูกต้องค่ะนักเรียน เราใช้ประสาทสัมผัสในส่วนของการมองดู เพื่อหาคำตอบของปัญหาในตัวอย่างที่คุณครูกล่าวมาค่ะ เมื่อเราพอจะเข้าใจในเรื่องของการสังเกตแล้ว ต่อไปเราไปดูตัวอย่างในเรื่องของการลงความเห็นข้อมูลกันบ้างนะคะ ตัวอย่างการลงความเห็นข้อมูล ครอบครัวหนึ่งประกอบด้วยพ่อ แม่ และลูกหนึ่งคน เมื่อทั้งสามคนกลับจากทำธุระนอกบ้าน มาถึงหน้าบ้าน ลูกแม่และพ่อได้พูดออกมาตามลำดับดังนี้ คุณพ่อคุณแม่คะ ประตูบ้านเปิดค่ะ พ่อต้องลืมปิดประตูก่อนออกจากบ้านละสิ ไม่หรอก ปกติผมไม่ใช่เป็นคนขี้ลืมนะ ดูที่กระจกบานเกล็ดสิ ถูกถอดออกไป2แผ่น อย่างนี้ต้องถูกขโมยงัด งั้นเรารีบเข้าไปดูกันเถอะค่ะ อ้าว ออส มาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วเข้ามาได้ยังไง ผมมาตั้งแต่เช้า อดนอนมาทั้งคืน เข้าบ้านพี่ไม่ได้ เลยถอดบานเกล็ดแล้วเอามือไปหมุนลูกบิด ผมขอโทษนะพี่ ซึ่งนี่ก็เป็นตัวอย่างจากความผิดพลาดที่เกิดจากการลงความเห็น นักเรียนจะเห็นได้ว่าแทนที่จะเป็นขโมยตามที่พ่อลงความเห็นไว้ แต่กลับเป็นเพราะญาติมาเยี่ยม นักเรียนคงพอจะเห็นความแตกต่างในเรื่องของการสังเกตและการลงความเห็นข้อมูลกัน ไม่มากก็น้อยนะคะ ส่วนจะแตกต่างกันอย่างไรนั้น ไปดูสรุปสุดท้ายกันเลยค่ะ การสังเกตคือการใช้ประสาทสัมผัสเพื่อบอกลักษณะของสิ่งต่างๆ แต่ถ้าใช้ประสาทสัมผัสและประสบการณ์เดิม เพื่อบอกลักษณะของสิ่งต่างๆ จะเป็นการลงความเห็นข้อมูลค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ